นางอโนชา เเสงชาติ พัฒนาการอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ได้มอบหมายให้ทีมงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ลงพื้นที่เพื่อติดตามการดำเนินงานตามโครงการ พัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โดยพื้นที่เป้าหมายประกอบด้วย ตำบลโนนโพธิ์จำนวน 4 ราย ตำบลคึมใหญ่จำนวน 3 ราย ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเก็บข้อมูล และสำรวจความพร้อมของกลุ่มเป้าหมายที่ประสงค์เข้าร่วมโครงการต่อไป